สวัสดีครับทิกเกอร์ครับ
สวัสดีครับพ่อเล่ครับมาเจอกับพวกเราสองคนพ่อลูกในรายการ
ทิกเกอร์โชว์
เวลาขณะนี้เที่ยงคืนกับอีกหกนาทีนะครับเวลาดีตอนนี้ปิดเทอมแล้วด้วยนะครับแล้วก็มันมีของใหม่เข้ามานะครับเป็นชุดนะครับชุดสองแบบสองประเภทอ่าหลังจาก
มี ใช่ครับ ใช่มีชายกับหญิง
ใช่แล้วหลังจากที่ดูเอ่อที่เพจของพี่อาร์ตพี่อาร์ตโต จี เอ็ม อาร์ตโตใช่ไหมเขารีวิวใส่ให้ดูใช่แล้วเราก็เลยมารอนะครับวันนี้ก็มาแล้วอ่ะเดี๋ยวเราเข้ามาดูว่ามันคือชุดอะไร
ที่พี่อาร์ตเขารีวิว ไปครับ
ไปดูกันไปดูกันตื่นเต้วตื่นเต้ว
ติ๊ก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 คือชุดอะไร
แต่บอกเลยชุดเขาสวยมาก
ทาดาดันนันนัน
มายังนี่ไงโอ
นี่
้
ปลุกนักล่าท้าประลองนะนี่
ในกิจกรรมนี้ก็จะเริ่มวันที่สิบเอ็ดนะครับจนถึงวันที่สิบเจ็ดอ้าวสิบเอ็ด สิบเจ็ดเลยครับ
อุ้ยชอบหัวเสือ
หัวเสือนี่เป็นชุดมวยปล้ำเลยนะเหมือนการ์ตูนอยู่เรื่องนึงนะครับชื่อหน้ากากเสืออันนี้เท่มากๆเลยทุกคนสวยงาม
ดูชุดผู้หญิงดิ
ผู้หญิงเป็นสุนัขจิ้งจอกนะครับ
เป็นเขี้ยวด้วยอ่ะ
โอ้ยเท่แล้วก็มีอะไรเนี่ยมีท่าเต้นด้วย
อุ้ย ถ้าเต้นเอ่อ
ท่าเต้นแล้วก็กระเป๋านะครับ
กระเป๋า
แล้วก็ทั้งฝั่งของผู้หญิงก็จะมีสุนัข
จิ้ง สกินจิ้งจอกแล้วก็กล่องศพ
อ่า จิ้งจอกแล้วก็กล่องกล่องศพนะครับไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าทุกคน
ว่าเราจะเสียไปกี่เพชรนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์มาให้เราพวกเราด้วยนะครับ
ใช่อย่าลืมกด กดไลค์กดแชร์มาเป็นกำลังใจด้วยไปไปลุ้นกัน
เฮ้ย อ๋อมันอยู่ด้านล่างด้านบนนี่
อ่ะถ้าอย่างนั้นนะครับในกิจกรรมนี้น่าจะหมดไม่แพงแล้วล่ะอ่ะก่อนอื่นเราเอาออกสองอันที่เราไม่อยากได้
ตึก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 
อันไหนที่เราไม่อยากได้กดออกไปก่อนเลยนะครับสองอันนี่นะครับ
ตึก อันนี้ กับ
หัวกวางเรามีแล้วอ่ะหัวกวางเรามีแล้วนะครับอ่ะมามาลุ้นกันครับ
อ่า เดี๋ยวเราเริ่มกันด้วยเก้าเพชรกันก่อนเลยนะครับมีเก้าเพชร
หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดสิบสองเพชร
เราต้อง ชื่อเขาชื่อว่าแพ็คไทเกอร์คิงอุ้ย มาครับเริ่มกันด้วยเก้าเพชร นี่เราต้องคลิกคลิกสองอันนี้หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสอง หมุนไป แล้วก็กดเลย ไปครับได้แน่นอน
ไม่ใช่กดทีเดียวออกเลยนะเฮ้ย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 โอ้ไม่ตายแล้วทางนี้โอ้
เฮ้ยถ้าเดินหน้าไว้เลยจบเลยนะ
ถ้าออกถ้าออกตัวไดมอนด์ก่อนอันนี้คือคิดได้ง่ายๆเลยต้องสุ่มครบทุกใบแน่ๆเลยครับทุกคน
อืม
ประมาณ สองพัน เพชรนะกิจกรรมนี้น่าจะอยู่ประมาณ สองพัน เพชรนั่นไงจัดไป น่าจะครบน่าจะครบทุกป้ายแล้วล่ะแบบนี้ ว้าวตื่นเต้วตื่นเต้ว
น่าจะชุดผู้หญิงมาก่อนผู้ชาย
น่าจะเป็นกระเป๋าแล้วครับรอบต่อไปนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพชรน่าจะกระเป๋า อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
อ้าวได้
ชุดผู้หญิงเลย
ชุดผู้หญิงมาก่อนแล้วครับทุกคน และสองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรน่าจะเป็นกระเป๋านั่นไง ต่อด้วยท่าเต้นนะครับ
อ่ะ
สี่ร้อยเก้าสิบเก้า นั่นไง ทายถูก
ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ชุดค่ะ อุ้ย
บอกเลยมันเท่สุดๆ และสรุปนะครับทุกคนในกิจกรรมนี้นะครับ เราหมดเพชรไปทั้งหมด หนึ่งพัน กับอีกสองเพชรนะครับ
อุ้ย
หนึ่งพัน กับอีกสองเพชร อันนี้คือสุ่มครบทุกป้ายเลยนะ สุ่มครบทุกป้าย
ไม่แพงนะ
ไม่เกิน สองพัน เพชรนะครับ อ่า ตอนนี้เราได้มาแล้วนี่
นี่
โอ้เท่
อุ้ยมันเข้ากับหมัดไฟมากเลยอะ
ใช่ใช่เท่สุดๆเลย อันนี้นักมวยปั้มชัดๆเลย
มาครับทุกคนเดี๋ยวเราไปหาคู่กันครับว่าจะมีใครสุ่มได้ชุดผู้หญิงอย่างเรามั่งนะครับเดี๋ยวเราจะให้เขาใส่เป็นชุดผู้หญิงนะครับเดี๋ยวเราจะเป็นทางด้านของผู้ชายนะครับ มาครับทุกคนเดี๋ยวเรามาลองทดลองชุดใหม่กันดีกว่าครับว่า มันชาร์ปกันแค่ไหนนะครับมา นี่อันนี้ใส่ชุดคู่นะนี่เป็นชุดเสือกับ ชุดหมาป่าผู้หญิงนะครับ ได้ของดี ยิงพี่เอ๋อเนาะ นี่ไงยิงพี่เอ๋อเนาะ ดู นี่ไงตัวนี้ไง เออ สวย โอ้ยคนจริงเนี่ย ยิงน้องยังเจ็บเลย นั่น มันไปดึงเพื่อนนะ ข้างหลัง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เจาะไม่ได้แล้ว
เจ็บนะ
กระสุนไม่พอ โอ้ยิงสูงโคตรแรงด้วย
โดนหลังว่ะโอ้โห
ออกมานี่อีกแล้ว
มันมาแล้วทิกเกอร์
ปิดบังความหล่อ